โอ้โห นี่เป็นข่าวที่เศร้า คือผมคิดว่าข่าวมันเศร้าในเวลาที่เราเห็นผู้ซึ่งเป็นบิดามารดาต้องสูญเสียบุตร มันแทบจะเป็นความสูญเสียที่เลวร้ายที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งที่สามารถเจอได้เอาตกลงที่ลงโทษที่ว่ากันว่าเบาเนี่ยเป็นการลงโทษคนที่ผิดเหรอเนี่ยหลายสำนักข่าวเนี่ยรายงานก็คือลงโทษจำคุกสี่ วันนี้ไม่ใช่สี่ปีเหรอสี่เดือนสิบหกวันปรับ หมื่นห้าพัน รอลงอาญาสองปี What the heck คือหลายเรื่องในในประเทศไทยอ่ะมันเป็น special status ซึ่ง save ไว้กับทหาร ทั้งๆที่ระบบศาลปกติสามารถรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าจะให้เป็นเช่นนั้นน่ะมันก็ต้องไปแก้กฎหมาย ผมถึงบอกไงอย่าไปซีเรียสกฎหมาย คือมันผิดเยอะหลายข้อหลายฉบับผิดผิดหลักการ แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วย คือได้แค่บ่นเพราะว่านักการเมืองซึ่งถึงเวลาเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีปัญญาในการแก้เรื่องพวกนี้ หรือไม่บางคนมีปัญญาในการแก้ไม่มีความกล้าหาญมันก็มีอยู่สองแบบคือมันเป็นเรื่องจริงในแบบที่มันน่าเศร้าจนผมรู้สึกว่ามันน่าตลกอะฮะ เป็นสิทธิสภาพในอาณาเขตฮะ ผมแปลภาษาศัพท์เทคนิคแล้วกัน เมื่อก่อนเขาพูดถึงเรื่องของสิทธิสภาพนอกอาณาเขต อันนี้ไม่ใช่สิทธิสภาพนอกอาณาเขต อันนี้สิทธิพิเศษในอาณาเขต กลายเป็นว่าศาลทหารเนี่ยมันเอื้อคนมีสีให้อยู่ในอีกกฎกติกาหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่ามีการกล่าวอ้างว่ากฎกติกานั้นเคร่งครัดกว่าและ work กว่า แล้วก็ expedite ได้ efficient กว่าอะไรเงี้ย แต่ถึงเวลาปรากฏว่าบางทีผมนั่งดูหรือหลายคนทั่วไปซึ่งเป็นนักสิทธิมนุษยชนเขานั่งดูบอกว่าเฮ้ยคดีนี้ถ้ามาขึ้นศาลพลเรือนเนี่ยเผลอๆทหารคนนั้นเนี่ยเจอลงโทษไปเรียบร้อยแล้ว แล้วบทลงโทษเผลอๆหนักกว่า คือผมมีคำถามเรื่องนี้อยู่ไงว่าในกรณีของน้องเมยเนี่ยแล้วก็ผู้ซึ่งสั่งธำรงวินัยเนี่ยสมมุติว่าทั้งหมดนี้ไปอยู่ที่ศาลเยาวชน บทลงโทษจะเป็นเช่นไร คดีสิ้นสุดแล้วแต่ยังมีประเด็นคาใจหรือไม่ศาลทหารสั่งจำคุกรุ่นพี่ของน้องเมยสี่เดือนนะฮะรอลงอาญาสองปีลงโทษได้สัดส่วนหรือไม่ถ้าคุณไปถามจากผู้ซึ่งเป็นบิดามารดาของผู้ซึ่งเป็นเหยื่อในครั้งนี้เขาก็คงจะตอบในทางที่ตรงกันข้ามนะฮะเขายังไม่ได้รับแม้กระทั่งคำขอโทษวันนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะฮะคำวินิจฉัยของศาลทหารในรอบนี้ ผมไม่ได้อยากที่จะคอมเมนต์มากเพราะว่าผมไม่ได้ทราบรายละเอียดผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้ทราบรายละเอียดในเนื้อคดีนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสะเทือนใจที่ผู้ปกครองเนี่ยให้ลูกอุตส่าห์ไปเรียนเพื่อที่จะเป็นนายทหารให้เรียนเตรียมทหารนะครับโดยที่อยากและสมัครใจเข้าไปเรียนหนังสือแล้วถึงเวลาปรากฏว่ากลับจบลงด้วยการสูญเสียศาลมณฑลทหารบกที่สิบสองนะฮะซึ่งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยได้วินิจฉัยนะครับ โอ้โหนี่เป็นข่าวที่เศร้าคือผมคิดว่าข่าวมันเศร้าในเวลาที่เราเห็นผู้ซึ่งเป็นบิดามารดาต้องสูญเสียบุตรมันแทบจะเป็นความสูญเสียที่เลวร้ายที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งที่สามารถเจอได้ผมคิดว่ามันเป็นอะไรซึ่ง inhuman ในระดับที่มันเหมือนเวลาผมเห็นข่าวที่ฉนวนกาซาแล้วเด็กตาดำๆเสียชีวิตจากความอำมหิตของอิสราเอลมันไม่มีทางที่คุณจะให้ความชอบธรรมกับปฏิบัติการนั้นได้เลย ต่อมันเป็นสงครามซึ่งเป็นการตอบโต้มามันก็ไม่มีความชอบธรรมวันนี้เป็นศาลทหารนะครับซึ่งเป็นศาลทหารของที่จังหวัดปราจีนบุรีมณฑลทหารบกที่สิบสองบิดามารดาของ คุณภัคพงษ์ตัญญการ คุณภัคพงษ์ตัญญการเนี่ยมีชื่อเล่นว่าน้องเมย เป็นนักเรียนเตรียมทหารปีที่หนึ่งเองนะฮะบิดามารดาของเขาได้เดินทางไปฟัง ผลคำตัดสินของศาลทหาร สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์การเสียชีวิตอย่างปริศนาหลังถูกทำรงวินัยโดยรุ่นพี่ทหารสองคน ผมใช้คำว่าลงโทษได้ไหมเขามักจะใช้คำว่าซ่อมหรือซ้อม ผมถือว่าเป็นการลงโทษ โดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาทำอะไรผิดแต่ประเด็นก็คือว่า ถือว่าเป็นการใช้กำลังนะหรือทำรงวินัยหรือเป็นการลงโทษโอเค whatever โดยรุ่นพี่ทหารสองนายในโรงเรียนเตรียมทหาร เหตุเกิดเดือนตุลาคมปี สองห้าหกศูนย์ นะครับวันที่ สิบเจ็ด ผลคำพิพากษาของศาลทหารชั้นฎีกา พิพากษายืนตามศาลชั้นอุทธรณ์ซึ่งยืนตามคำพิพากษาเดิมว่าจำเลยนั้นมีความผิดทำร้ายร่างกาย และทำโทษโดยฝ่าฝืนคำสั่งกลุ่มนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารตอนแรกผมคิดว่าถ้ามีบทลงโทษซึ่งไม่ได้แรงมากเทียบกับความเป็นจริงที่น้องเมยเสียชีวิตเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะมันจะเป็นคำวินิจฉัยว่าไม่ได้ผิดนะเนี่ยเอาตกลงที่ลงโทษที่ว่ากันว่าเบาเนี่ยเป็นการลงโทษคนที่ผิดเหรอเนี่ยหลายสำนักข่าวเนี่ยรายงานก็คือลงโทษจำคุกสี่ วันนี้ไม่ใช่สี่ปีเหรอ สี่เดือนสิบหกวันปรับ หมื่นห้าพัน รอลงอาญาสองปี What the heck ผลคำพิพากษาศาลทหารชั้นฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นอุทธรณ์จำเลยมีความผิดทำร้ายร่างกายทำโทษโดยฝ่าฝืนคำสั่งกลุ่มนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารส่วนที่โจทก์ขอให้ลงโทษจำเลยทันทีนั้นศาลเห็นว่าด้วยอายุจำเลยไม่เคยได้รับโทษการจะลงโทษจำเลยไปก็ไม่เป็นประโยชน์ให้จำเลยปรับปรุงตัวรับราชการรับใช้ชาติต่อไปจะเป็นประโยชน์มากกว่าสี่เดือนสิบหกวัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรอลงอาญาสองปี ผู้ปกครองก็แทบจะรับไม่ได้หรือรับไม่ได้ ไม่เป็นไรผมไม่ก้าวล่วงศาลก็แล้วกันแต่ผมคิดว่าอารมณ์และอุณหภูมิของสังคมสำหรับคนซึ่งติดตามเรื่องนี้เนี่ยวันนี้ position และ comment ในโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างเคลียร์ชัดเจนว่าเขาคิดอย่างไรกับคำวินิจฉัยเช่นนี้ผมไม่ต้องพูดก็ได้นะฮะ ให้องค์ความรู้นิดหนึ่งอันนี้ผมดึงมาจากที่ประชาไทยสรุปนะครับในวันที่มีคำพิพากษาอันนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อศาลทหารเนี่ยเกี่ยวกับคำตัดสินของคดีของภัคพงษ์ตัญญาการหรือน้องเมยเนี่ยประชาไทยเขาย้อนอ่านงานสัมภาษณ์นะฮะของอาจารย์สาวิตรีสุขศรีนะครับจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าด้วยบทความซึ่งมีชื่อว่าความจำเป็นของศาลทหารและปัญหาของศาลทหารในหลักกฎหมาย ผมแค่จะอ่านให้ฟังนะฮะอันนี้ไม่ใช่คอมเมนต์ผมนะฮะผมแค่จะอ่านให้ฟังสื่อสารให้ฟังเฉยๆอำนาจของศาลทหารในไทยคือพิจารณาพิพากษาคดีที่มีบุคคลที่อยู่ในอำนาจของศาลทหารเป็นจำเลยในความผิดตามกฎหมายทหารหรือกฎหมายอื่นๆในทางอาญาไม่ว่าจะมีทหารเป็นโจทก์หรือไม่ก็ตามกับสั่งลงโทษบุคคลใดๆทั้งพลเรือนหรือทหารในฐานละเมิดอำนาจศาลทหารตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งตามพรบธรรมนูญศาลทหารคดีที่ไม่อยู่ในอำนาจศาลทหารมีเพียงสี่ประเภทก็คือคดีที่ทหารกับพลเรือนกระทำความผิดด้วยกันคดีที่เกี่ยวพันกับคดีซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลพลเรือนบางครั้งเรียกว่าคดีปะปน คดีที่ต้องดำเนินคดีในศาลเยาวชนและครอบครัวหรือคดีที่ศาลทหารเห็นเองว่าไม่อยู่ในอำนาจของศาลทหารขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของศาลทหารเองด้วยจึงเท่ากับว่าถ้าทหารคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มทหารเป็นผู้ซึ่งกระทำความผิดคดีอาญาประเภทอื่นๆที่ไม่เข้าข่ายสี่ประเภทนี้ศาลทหารมีอำนาจพิจารณาคดีที่ทหารเหล่านั้นเป็นจำเลยทั้งสิ้นก็คือว่าถ้าไม่ได้รวมคดีที่ทหารกับพลเรือนกระทำผิดด้วยกันคดีปะปนนะฮะหรือคดีที่ต้องดำเนินการในศาลเยาวชนและคดีครอบครัวหรือคดีที่ศาลทหารเห็นเองว่าไม่อยู่ในอำนาจเนี่ยประเด็นก็คือว่าเอาจริงๆอ่ะเมื่อทหารเป็นฝ่ายซึ่งเป็นจำเลยเนี่ยนะศาลทหารมีอำนาจพิจารณาคดีที่ทหารเหล่านั้นเป็นจำเลยทั้งสิ้นซึ่งหมายความว่าหมายรวมถึงความผิดที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงอย่างคดีวิสามัญฆาตกรรมหรือการบังคับบุคคลให้สูญหายหรือการซ้อมทรมานไม่ว่าจะเป็นเหยื่อของกระทำจะเป็นทหารด้วยกันหรือพลเรือนก็ตาม เหยื่อของการกระทำเป็นพลเรือนปรากฏว่าทหารก็สามารถไปขึ้นศาลทหารได้โดยที่ไม่ขึ้นศาลพลเรือนอันนี้ก็มีก็คือว่าถ้าทหารทำผิดต่อพลเรือนทหารเนี่ยไปขึ้นศาลทหารได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นศาลพลเรือนอันนี้ก็มีในไทย นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยใครคือบุคคลซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลทหารอาจารย์สาวิตรีเขาอธิบายว่าโดยสถานการณ์ทั่วไปก็คือทหารระดับต่างๆนักเรียนทหารนักเรียนทหารด้วยก็นับว่าเป็นทหารนักเรียนทหารจนถึงพลเรือนที่สังกัดราชการทหารแต่แทนที่ประเภทคดีที่อยู่ในเขตอำนาจของการพิจารณาของศาลทหารจะเป็นเฉพาะคดีที่มีลักษณะทางทหารเท่านั้นเช่นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ผิดระเบียบวินัยทหารหรือความผิดที่เกิดจากหรือเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในราชการทหารศาลทหารกลับมีอำนาจพิจารณาคดีอาญาตามกฎหมายอื่นด้วยหมายความว่าหากมีทหารสักคนหนึ่งไปกระทำความผิดอาญาเช่นฆ่าใครสักคนซึ่งอาจเป็นทหารด้วยกันหรือเป็นพลเรือนก็ได้ด้วยเหตุผลส่วนตัวล้วนๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการทหารเลยแทนที่ทหารคนนั้นจะถูกฟ้องและพิจารณาคดีในศาลยุติธรรมหรือศาลพลเรือนทั่วไปทหารผู้นั้นจะได้รับการพิจารณาคดีโดยศาลทหารถ้าท่านผู้ชมฟังอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งแล้วก็ผิดหลักการใช่แล้วครับมันผิดหลักการครับคือกฎหมายมันผิดหลักการนะฮะ ทหารทำความผิดต่อพลเรือนทหารไปขึ้นศาลทหาร ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า special status นะฮะสถานะพิเศษ เหตุผลหลักของฝ่ายกองทัพในการคงศาลทหารไว้ก็คือการรักษาหลักเอกภาพในการบังคับบัญชาโดยอ้างว่าระบบการพิจารณาในศาลทหารตามพรบธรรมนูญศาลทหารทำให้ทหารระดับผู้บังคับบัญชาสามารถควบคุมวินัยหรือพฤติกรรมของทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของตนได้เหตุผลนอกเหนือจากนั้นก็คือความเคร่งครัดรวดเร็วและเด็ดขาดในการลงโทษคือทหารมักจะอ้างว่าโทษที่ศาลยุติธรรมพิจารณาในคดีทั่วไปในสายตาของพวกเขาอาจจะไม่เคร่งครัดพอการพิจารณาก็จะล่าช้าหรือบางทีโทษที่กำหนดก็อาจจะเบาไปไม่เหมาะสมกับความผิดหากขึ้นศาลทหารแล้วทหารที่ทำความผิดจริงๆก็จะต้องโดนหนักและการพิจารณาคดีเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วและการบังคับโทษก็จะเป็นไปโดยเคร่งครัดซึ่งย่อมเป็นประโยชน์ในการสร้างระเบียบวินัยให้เกิดขึ้นในหมู่ทหารด้วยกันเอง ก็คือจะเคร่งครัดกว่าจะรวดเร็วกว่าบทลงโทษจะหนักกว่าวงเล็บ which is not true in practice ผมยกตัวอย่างง่ายๆแม้กระทั่งคดีนี้ซึ่งเป็นข่าวในวันนี้จริงๆแล้วมันต้องอยู่ในศาลพลเรือนไหม เขาติดยศหรือยังไงมันต้องไปศาลเยาวชนด้วยซ้ำไปมั้ง คือหลายเรื่องในในประเทศไทยอ่ะมันแบบมันเป็น special status ซึ่ง save ไว้กับทหาร ทั้งๆที่ระบบศาลปกติสามารถรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าจะให้เป็นเช่นนั้นน่ะมันก็ต้องไปแก้กฎหมายไงผมถึงบอกไงอย่าไปซีเรียสกฎหมาย คือมันผิดเยอะ หลายข้อหลายฉบับผิดผิดหลักการนะฮะ แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วย คือได้แค่บ่นเพราะว่านักการเมืองซึ่งถึงเวลาเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีปัญญาในการแก้เรื่องพวกนี้ หรือไม่บางคนมีปัญญาในการแก้ไม่มีความกล้าหาญมันก็มีอยู่สองแบบ อาจารย์สาวิตรีสุขศรีที่เคยให้สัมภาษณ์ประชาไทยเขาบอกว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือในบางพื้นที่ศาลพลเรือนไม่มีอำนาจครอบคลุมถึง ซึ่งสำหรับเหตุผลนี้เนี่ยมีการกล่าวอ้างว่าเป็นข้ออ้างซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์สงครามศาลทหารแบบหลังนี้จึงเป็นศาลทหารที่ตั้งขึ้นเฉพาะกิจเมื่อเกิดสถานการณ์ดังกล่าวขึ้น เพื่อทำให้หน้าที่ในการพิจารณาความผิด และโทษของทหารซึ่งอยู่ในหน่วยทหารเท่านั้นของไทยก็มีเรื่องนี้อยู่ในพรบธรรมนูญศาลทหารซึ่งเรียกว่าศาลอาญาศึกแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกประเทศมีศาลทหารภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองศาลทหารในหลายประเทศถูกยกเลิกเช่นสวีเดนเดนมาร์กออสเตรียแต่ในอีกหลายประเทศก็ยังคงมีเช่นอเมริกาอังกฤษเยอรมันหรือสวิตเซอร์แลนด์และเกือบทุกประเทศในตะวันออกกลางถึงแม้ว่าถ้าศาลทหารยังมีเขตอำนาจหน้าที่แบบนี้ก็เหมือนกับทหารมีสิทธิพิเศษสภาพนอกอาณาเขตแต่ในอาณาเขตวงเล็บคือพอทำผิดแล้วก็ได้สิทธิพิเศษไม่ต้องขึ้นศาลปกติโดยทั่วไปแต่ไปขึ้นศาลของประเทศตนเองซึ่งในที่นี้ก็คือศาลทหาร Yes it's so true it's freaking funny คือมันเป็นเรื่องจริงในแบบที่มันน่าเศร้าจนผมรู้สึกว่ามันน่าตลกอะฮะเป็นสิทธิสภาพในอาณาเขตฮะผมแปลภาษาศัพท์เทคนิคแล้วกันเมื่อก่อนเขาพูดถึงเรื่องของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตอันนี้ไม่ใช่สิทธิสภาพนอกอาณาเขตอันนี้สิทธิพิเศษในอาณาเขต Special status privilege yes very cool ฟังก์ชันของศาลทหารคืออะไรกันแน่หรือการมีอยู่นั้นมันได้สร้างอภิสิทธิ์ให้กับคนบางกลุ่มและก็ไปลดทอนความเสมอภาคเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมายหรือ equality before the law ของประชาชนโดยทั่วไปซึ่งไม่ได้เป็นคนมีสี หรือมีช่องที่เปิดโอกาสให้ศาลทหารทำงานล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของพลเรือนในประเทศนั้นหรือไม่เพราะถ้าไม่การมีอยู่ของศาลทหารก็ไม่เป็นปัญหาแต่มันเป็น มันเป็น แล้วมันเป็นแบบที่คุณแก้ไม่ได้ด้วยประชาชนไม่มีศักยภาพในการที่จะลุกฮือขึ้นไปแก้ แต่ถ้าการทำงานของศาลทหารไปขัดกับหลักการสากลขัดกับหลักประชาธิปไตยหรือคุกคามสิทธิมนุษยชนการมีอยู่ของศาลทหารก็นับว่าเป็นปัญหาใหญ่และนำไปสู่คำถามหรือการต้องมาขบคิดกันว่าอาจารย์สาวิตรีสุขศรีก็บอกว่าควรที่จะยกเลิกไปเลยหรือไม่และหากจะยังคงไว้ต้องจำกัดอำนาจของหน้าที่ของศาลทหารไว้ในขอบเขตแค่ไหนสำหรับประเทศไทยอาจารย์สาวิตรีเขามองว่าไม่มีความจำเป็นต้องมีศาลทหารสามารถยกเลิกได้แล้วก็ใช้กระบวนการปกติโดยทั่วไป หากทางกองทัพยืนยันว่าต้องมีศาลทหาร ควรมีได้แค่ศาลอาญาศึก และต้องมีอำนาจหน้าที่หรือเขตอำนาจเฉพาะพื้นที่ เฉพาะกรณีหรือในช่วงสงครามเท่านั้น ส่วนกรณีที่กองทัพต้องการมีหน่วยงานเพื่อทำหน้าที่พิจารณาลงโทษทหารนอกแถว ที่กระทำผิดระเบียบวินัยอาจารย์สาวิตรีเขาเสนอว่ากองทัพสามารถตั้งองค์กรตรวจสอบ เฉพาะขึ้นภายในกองทัพเองได้ เหมือนกับคณะกรรมการตุลาการของผู้พิพากษาหรือสภาทนายความ หรือแพทยสภาเป็นต้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีศาลทหารแต่อย่างใดในปัจจุบัน เอาจริงเรื่องนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่ากลายเป็นว่าศาลทหารเนี่ยมันเอื้อคนมีสีให้อยู่ในอีกกฎกติกาหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่ามีการกล่าวอ้างว่ากฎกติกานั้นเคร่งครัดกว่าและ work กว่า แล้วก็ expedite ได้ efficient กว่าอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาปรากฏว่าบางทีผมนั่งดูหรือหลายคนทั่วไปซึ่งเป็นนักสิทธิมนุษยชนเขานั่งดูบอกว่าเฮ้ยคดีนี้ถ้ามาขึ้นศาลพลเรือนเนี่ยเผลอๆทหารคนนั้นเนี่ยเจอลงโทษไปเรียบร้อยแล้ว แล้วบทลงโทษเผลอๆหนักกว่าหรือคดีนี้ถ้าไปที่ศาลเยาวชนเผลอๆเนี่ยบทลงโทษเนี่ยหนักกว่านี้เยอะ คือผมมีคำถามเรื่องนี้อยู่ไงว่าในกรณีของน้องเมยเนี่ยแล้วก็ผู้ซึ่งสั่งทำรงวินัยเนี่ยสมมุติว่าทั้งหมดนี้ไปอยู่ที่ศาลเยาวชนบทลงโทษจะเป็นเช่นไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเบาหรือหนักกว่านี้แล้วแต่ผู้พิพากษาแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่สังคมนั้นตั้งคำถาม